ค่ะ สวัสดีค่ะ เค พี ไอ พรพันธ์นะคะค่ะ วันนี้ได้มาอยู่ที่ร้านผลไม้นะคะ ที่มาฝากร้านนะคะนะอ่าพี่กัญญานะคะ ร้านผลไม้
กินดีมากเลย
ใช่ค่ะ เนี่ยวันนี้ก็จะมาถามนะคะ เรื่องเอ่อต้อนะคะ เราเราเราจะให้ดูผลลัพธ์นะคะ ทานไปห้าวันอ่ามาฟังนะคะ
กินดีมากเลยสามกล่องนี่หนูกินหนูกินทุกวัน กินทุกวันจนต้องกลับไปเหลืออีกต้องกลับไปเอาไปอีกกล่องหนึ่งแล้วเนี่ยหมด
ใช่อ่าพูดได้เลย
<laughs> เพราะว่าหนูกินเนี่ยหนูก็สังเกตตัวเองว่าทำไมต้อเหมือนเหมือนมีหิน มันเหมือนมีหินอะไรเหมือนเข้าตาความรู้สึกนะตอนกินไปอ่ะ
อืม อ๋อตอนแรก
ตอนกินไปครั้งแรกอะมันครั้งแรกยังไม่เท่าไรใช่ครั้งแรกยังไม่เท่าไร
ยับยิบยับ อืม
วันสองวันกินไปวันที่สามความรู้สึกมันแป๊บแป๊บแป๊บเหมือนความรู้สึกว่าเหมือนเราขี่รถเหมือนฝุ่นเข้าตาแล้วแป๊บแป๊บงั้นอ่ะความรู้สึกอย่างนั้น
อืม อ๋อ โอ้
แต่พอหนูมาสังเกตแล้ว พอสักพักวันเนี้ยไม่มีปฏิกิริปฏิกิริยาอะไรเลย
อืม วันนี้วันนี้วันที่ห้าแล้วเนาะ
ใช่กินกินมาห้าวัน
เนี่ยครบเซตเลย
ตารู้สึก ตารู้สึกใส แล้วมันรู้สึกสว่างขึ้น
อืมนะคะ
แต่ก็ไม่ได้ว่าการันตีว่ามันจะดีจริงหรือไม่ดีนะเพราะว่าใช่
อืมใช่ใช่เพราะมันเพิ่งห้าวันเนาะ
เพราะว่าหนูก็เพิ่งเริ่มกินเหมือนกันพี่
อืม เออใช่
แต่ว่าหนูก็ไม่รู้ว่า
เอออ่ะ
มันจะดีหรือไม่ดี แต่ว่าพอมันหนูว่าหนูมันดีไงเพราะว่าตาหนูมันไม่เจ็บมันไม่ปวด
เออ อ่าลองต่อไปเนาะอ่า
ใช่
เนี่ยก็นั่นแหละ
เพราะว่าและไอ้ตัวเนี้ยหนูก็แนะนำเขาว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นไอ้ไฟเบอร์ดีท็อกสำหรับกินหลังอาหารก่อนนอนสองชั่วโมงหรือสามชั่วโมงแล้วแต่คุณทำอะไรเงี้ย
ไฟเบอร์ อืมดีมากเลยใช่ใช่
หนูก็เช้ามาก็ขับถ่ายปกติ พอหนูกินไอ้เนี้ยเช้ามาขับถ่ายพอมากินตอนเช้าปุ๊บมากินคู่นี่โกโก้กับกาแฟ
เช้าอีกโอ้โห อืมสารอาหารล้วนๆเลย
มันก็มาทะมาสักพักประมาณสิบนาทียี่สิบนาทีก็จะจะเข้าห้องน้ำไปละพอสักพักน่ะมันก็เลยเหมือนความรู้สึกพุงยุบ
อืม
มันความยุบยุบไปเลย แต่ว่าเราเราเป็นคนตัวใหญ่ร่างใหญ่มันก็ไม่ได้ว่ายุบพวกภาพอะไรเงี้ยเรารู้สึกเราเบาตัวเบาอะไรเงี้ย
อืมอืมอืมใช่ใช่ เบาตัว ถือว่าโล่งอะเนาะโล่ง
แต่ ใช่ แต่ดีอย่างตรงที่ว่าชอบตรงตานี่แหละ ตาหนูมันมัวมันไม่อะไรไงเพราะมันอยู่กับข้างทางด้วยพี่
อืม ค่ะ ก็ถือว่าเพิ่งทานได้ห้าวันเนาะเออแล้วก็ต้อง
ใช่ห้าวันเองจริง ๆ แล้วก็ชุดแรกก็ยังไม่หมดแต่ไฟเบอร์เหลืออยู่เหลืออยู่ซองเดียว
<laughs> อ่า อ่า กินให้หมด
เหลืออยู่ซองเดียวยังหมด
ค่ะ อืม
แต่อันเนี้ยกินคู่กันเลยผสมกันเลยพี่เนี่ย
ใช่ใช่กิน
หนูกินตอนเช้าอย่างเดียวเนี่ย
กินกินเหมือนคนแนะนำเลย <laughs> คนแนะนำว่ากินเหมือนกัน
ใช่ หนูกินตอนเช้านะพี่
ทีเดียวเลย
หนูไม่ได้โกหกเลยเนี่ย
อืม
เพราะว่าหนูก็ไม่ได้ว่าจะไม่รู้จะไปรีวิวเอาอะไรไง เพราะว่าตัวเองมันดีก็มาบอกต่อนะคะ
ค่ะเป็นบุญนะเนี่ยเนาะถ้าคนเป็นต้อต้อเนื้อเหมือนเราจะเตรียมไปผ่าหรืออะไรยังไงก็เนี่ย
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
ถ้าได้เจอผลิตภัณฑ์เนาะ
เพราะตาหนูเนี่ยมันเป็นไงพี่ เห็นไหมแต่หนูตอนแรกมันเข้ามาในขุนลองดูภาพเก่ากับภาพนี่เลย
ค่ะ ค่ะ โอ้ยเห็นอ่าภาพเก่าใช่ใช่มันชัดเจนมากอ่ะจนตัวเองแบบเฮ้ยตกใจเหมือนกันนะเนี่ยอืม
เพราะหนูก็ไม่รู้ว่า คนอื่นเขาทักบางทีหนูก็ไม่ได้สังเกตตัวเองเหมือนกันพอมาดูเออ
อืม
มันก็ใช่มันยุบไป
เนี่ยถือว่าเนาะคลิปคลิปนี้นะถือว่าได้ช่วยคนได้อีกอีกมากเลยนะถ้าคนได้ได้เห็นคลิปนี้ค่ะ
กินดี ใช่ ค่ะ อย่าถือว่าแพงเลยพี่
อืม
ถือว่าเป็นของ
โหยังไม่ถึงพันเลย
ของช่วยรักษาสุขบำรุงสุขภาพเรา
ฮะ สามชุดอะเนาะ
เราซื้อหวยหมดมากกว่านี้นะพี่
ไม่ถึงพันเลย นี่ โอ้โหสุดยอด
ใช่ซื้อหวยหมดมาซื้อลอตเตอรี่ถูกหวังถูกวันที่หนึ่งพี่แต่อันเนี้ย
โอเคขอบคุณมากเลย เออ
ถูกวันที่หนึ่งสำหรับเราเลยเลย
โอเคขอบคุณพี่กัญญามากเลยแล้วก็อย่าลืมนะคะร้านผลไม้อ่าร้านผลไม้อยู่ตรงตลาดมิตรวันนะคะค่ะ
เออใช่อยู่ตลาดมิตรวันนะคะอยู่ตลาดมิตรวันแล้วก็
ตรงนี้อยู่อยู่ทุกทุกวันเลยหรือเปล่า
อ่ะทุกวันเลยค่ะแต่ตอนเนี้ยหนูวันอาทิตย์หนูจะหยุดนะคะเพราะว่าวันอาทิตย์มันเหมือนคนจะน้อยวันอาทิตย์ถ้าไม่เห็นหนูก็คือหนูจะหยุดบางทีไปที่บ้านไปอะไรเงี้ยไปตาม
อ๋อ
กลับบ้านบ้างอะไรบ้างแต่วันที่จำเป็นวันที่ว่าคนมันเงียบแต่นอกนั้นหนูจะขายทุกวันเลยถ้าไม่มีธุระจำเป็นนะคะหนูก็ไม่เคยหยุด
อืม ค่ะ อ๋อ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะโอเคเดี๋ยวจะแนะนำมาผลไม้นะที่นี่มีมะยงชิด มันกลับหลังไม่ได้เนาะ
ใช่
โทรศัพท์มันกลับไอ้นี่ไม่ได้อ่า
อ๋อมันจับไม่ได้
ก็เป็นมะยงชิดแล้วก็ส้ม
มีมะมีมะยงชิดมีส้ม
ส้ม คือหวานนะคะอร่อยนะคะส้มอ่ะอืม
ค่ะ ทุกทีมันก็จะมีทุกอย่างอะค่ะมันตามฤดูกาลพี่
เนาะ ค่ะ โอเค
แล้วก็มีมะยงชิดลอยแก้ว
ค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะก็เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย